สนับสนุนโดย AIS เช่นไรกำจัดปลวกยุงมดแมลงสาบ ไทยประกันชีวิต
คุณกำลังเล่าว่านัยยะที่เด็กอาจจะได้รับการปลูกฝังมาเนี่ยมองว่า
พระราชนิพนธ์เชย
สัมผัสไม่ได้
สัมผัสไม่ได้
สัมผัสไม่ได้ไม่อินไม่รู้สึกแต่คุณกำลังจะบอกว่าจริงๆเป็นเพลงที่สุดยอดมาก
ทันสมัยมากถ้าเกิดว่าไปฟังเพลงชื่อสุขสัญลักษณ์ สุขสัญลักษณ์นี่คือชื่อภาษาอังกฤษว่า Friday Night Light เอาง่ายๆว่าตอนนั้นท่านทรงพระแนวมาก ขออนุญาตภาษาชาวบ้าน
ไหน หาซ้ำ คือขออนุญาตว่าเขา
หาคำไม่ได้จริงๆ
หาคำอื่นไม่ได้
ท่านทรงพระแนวมากเอาจริงๆแล้วคือการกลับมา เล่นแจ๊สในประเทศที่ยังเป็นเล่นดนตรีลูกทุ่งเล่นไทยเดิมเล่นคลาสสิกอยู่แล้วก็ผมฟังเนื้อภาษาไทย ทุกอันที่ท่านเรียบเรียงเพลงพระราชนิพนธ์ ชื่อใกล้รุ่งคือรอความหวังเมื่อไหร่ตะวันจะมาฉันรู้สึกเจ็บปวดฟังดูอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าลองไปฟังความหมายดีๆความหวังเนี่ยกำลังจะมาคือเป็นเพลงเพื่อชีวิตดีๆนี่เองแล้วก็นอกจากนั้นเพลงแสงเทียนเนี่ยแสงเทียนจุดขึ้นมา ลมพัดมาอีกหน่อยจะดับคือ
เปรียบเทียนสิ้นแสงเหมือนแรงเทียนหมด
ใช่
เหมือนชีวิต
ชีวิตคนเรามันอ่อนบางมากเปราะบางมากเดินไปอาจจะรถชนตายกันหมดไม่มีใครรู้ ทำความดีเอาไว้เถอะ ถ้าดูโฆษณาของไทยประกันเมื่อสักครู่นะครับ จะพบว่าเวลาคนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี คีย์แย่มาก ไม่มีใครร้องตรงคีย์เลยแต่ทำไมเมื่อร้องพร้อมกันแล้วฟังดูเพราะ เพราะเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยไม่ได้ร้อง จากการใช้คีย์มันร้องจากหัวใจจริงๆ
นี่คือส่วนของดนตรีที่
นี่คือส่วนของดนตรี
คุณก๊อฟอยากจะนำเสนอว่าพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ยถ้าคุณยังไม่เคยไปศึกษาแล้วก็บอกแค่ว่าเป็นเพลงที่อายุมากจังเลยก็ร้องไปอย่างนั้นแหละก็โปรดไปศึกษาซะอีกส่วนหนึ่ง ที่คุณมีความรู้สึกประทับใจเห็นบอกมาจากภาพยนตร์
เรื่องด้วยเกล้า
ทันไหมครับน้องๆใครรู้จักยกมือครับ โอ้โหเป็นไปได้สูงมาก
ขอบคุณมากครับ
ที่จะไม่รู้จัก
นี่เราคงห่างกันมากจริงๆสินะ
ปี 2500 บอกไหม
อย่า 2500
30 ครับประมาณ
กำกับโดยคุณบัณฑิตฤทธกลที่กำกับบุญชู
บัณฑิตฤทธกล ครับ
โอ้โหงงกันไปใหญ่
เอางี้เดี๋ยวก่อนคุณจะเล่าว่าทำไมคุณถึงประทับใจจากภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านดูตัวอย่างนิดนึงครับภาพยนตร์เรื่องด้วยเกล้าครับ อายุ 28 ปี ภาพยนตร์เรื่องนี้
เรื่องย่อๆคือ ชาวนาครอบครัวหนึ่ง มีโอกาส ไปพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ แล้วก็ไปเก็บข้าวที่พระราชทานกลับบ้านมาก็ดีใจมากโอ้ได้ข้าวในหลวงมา ข้าวนี้นะพวกเราเราจะไปทำพันธุ์ สักวันหนึ่งนาของเราจะมีแต่ข้าวของในหลวง แต่ดัน ไปกู้เงินของนายทุนหน้าเลือดคนหนึ่ง ทุกปีทำนาเท่าไหร่เอาเงินไปจ่ายดอก ไม่เคยพอกิน ปีหนึ่งฝนแล้ง ข้าวไม่พอ จะโดนเขายึดก็ขอผัดผ่อนเขา ในหลวงท่านเอาฝนเทียมมาโปรย ปีต่อมาข้าวงอกงามมาก เรามีเงินพอจ่ายหนี้ละ ปีนี้เราจะปลดหนี้แล้วนาจะเป็นของเราสักที ปรากฏว่าดอกเบี้ยเพิ่ม นายทุนเอาข้าวไปหมดนาแล้วเนี่ย ยังเหลืออยู่อีกนิดหนึ่งนายทุนบอกไม่เอา
มันยังไม่พอข้าวยังไม่พอจ่าย
ไม่ยอมไม่พอไม่พอ ถ้าเกิดไม่ได้ภายในวันนี้นะ ยึดนายึดยังไงก็ต้องยึด สิ่งที่ชาวนาคนนั้นทำคือชาวนาเดินเข้าไปในบ้าน แล้วเอากระบุงข้าวที่เป็นข้าวพระราชทานนะครับ คือเขารักมากใครขอก็ไม่ให้ เขาเอาข้าวเนี่ยไปเท รวมแล้วข้าวก็พอดี รอดพ้นจากการถูกยึดนา เสียใจ ร้องไห้ ใต้กระบุงเหลือข้าวอยู่ไม่กี่เมล็ด เขาก็บอกไม่เป็นไร เราจะใช้ข้าวนี่แหละปลูกใหม่สุดท้ายพอเขาปลูก ข้าวของในหลวงก็กลับมางอกงามดังเดิม และนี่แหละครับคือความหมายของว่าภูมิพลพลังแผ่นดินครับ
สุดท้ายครับได้ยินมาว่าคุณก๊อฟมีกลไกที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้มีเกียรติฟังถึงความในใจ แล้วไม่เล่าแบบธรรมดาด้วย เพราะมีความรู้สึกว่ากับบุคคลอันเป็นที่รักที่เคารพ ก็จะเล่าด้วยวิธีการที่เขาเก่งที่สุดละ
ผมภูมิใจในชีวิตกับวิชาชีพแรปเปอร์ผมมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผมจะขอบอกรักในหลวง ด้วยเพลงฮิปฮอปครับผม
เชิญครับกลางเวทีเลยครับ
พ่อแม่พี่น้องครับผมอยากให้ทุกท่านช่วยยืนขึ้นสักครู่ได้ไหมครับผม เมื่อผมพูดว่า ขอจงทรงพระเจริญขอให้ทุกท่านพูดพร้อมตามผมว่ายิ่งยืนนานได้ไหมครับ ขอจงทรงพระเจริญ
ยิ่งยืนนาน
ขอจงทรงพระเจริญ ขอจงทรงพระเจริญ อ่ะ ฮะ ชาวดอยเลิกปลูกฝิ่นแล้วหันไปปลูกเห็ดตามพายุคนละบาทที่พระองค์ได้เสด็จประสอนให้มีมานะแล้วงานทุกงานถึงจะสำเร็จนะการเมืองให้ปลาแต่ว่าพ่อให้คันเบ็ดเหนือกว่าพระราชาคือเรามีพ่อผู้เป็นราชาพระองค์ทรงดับทุกข์ร้อนทั้งทรงนิกรทั่วทางพาราน้ำพระทัยในหลวงลดไหลลังลินมาเป็นธาราเย็นศิราพระบริบาลพระเป็นแผ่นดินไทยของบิดานางมณีเมขลาเอื้อนปูชากับพระชนกเหตุใดยังมองไม่ฝันและยังข้ามมหานพพันมหาชนกได้เอื้อนเอ่ยวิสัชนาหากใจเรามีความเพียรสวรรค์จะถึงพระสุธาปรัชญาพ่อสอนใจทุกชั้นชนแผ่นดินสยามอยู่ยังเพราะเรามีท่านเป็นดวงกมลขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานจบสากลพ่อคือพลังแผ่นดิน
พ่อคือภูมิพล
ทุกหยาดเหงื่อของพ่อที่พระองค์ได้ทรงงานพระบารมีปกเกล้าจะหาสิ่งใดมาเปรียบปานแผ่นดินไทยร่มเย็นใต้โพธิสมภารขอจงทรงพระเจริญ ขอจงทรงพระเจริญ
ยิ่งยืนนาน
ขอจงทรงพระเจริญ
ยิ่งยืนนาน
ขอจงทรงพระเจริญ
ยิ่งยืนนาน
ขอเสียงปรบมือให้คุณเจ้าพระยาและคุณมิตรแมนด้วยครับ ทุกท่านครับ ผมรู้ ว่าทำไมผมถึงรักในหลวง ไม่แปลกใจ ที่คนที่เกิดไม่ทันผมไม่รู้และผมไม่เคยถือโทษโกรธเคืองอะไรเลย แต่ถ้าสักวันหนึ่ง น้องๆกลับบ้าน แล้วน้องๆรู้อย่างที่ผมรู้ น้องๆจะอยากทำอย่างที่ผมทำผม กราบท่าน
ท่านผู้ชมครับนั่นก็คือคุณกอล์ฟนะครับณัฐวุฒิครับ สิงห์เหนือของเรากับแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับเรามาถึงผู้สร้างแรงบันดาลใจคนสุดท้ายคนที่3ของเรานะครับเป็นนักพูดที่มีแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่จากพ่อของแผ่นดิน ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบสอรพิมรักษาผลครับ
หลายๆคนอาจจะให้นิยามของคำว่าพ่อแตกต่างกันออกไปค่ะสำหรับเบสอยากบอกว่าพ่อเป็นฮีโร่คนแรกของลูกผู้ชาย เป็นความรักแรกรักแท้ และรักครั้งสุดท้ายของลูกผู้หญิงทุกๆคน ถามว่าทำไมดิฉันถึงพูดแบบนี้ ทุกท่านขาแปลกใจไหมคะว่าตอนเล็กๆเราเห็นคนบางคนเป็นฮีโร่ของเรา เพราะเขาอุ้มเราได้เขาพาเราไปดูโลกใบใหญ่ได้เขาตัวใหญ่มากค่ะในความรู้สึกของเรา แต่เมื่อเราโตขึ้นโตขึ้น ฮีโร่คนนั้นไม่ได้ตัวเล็กลงนะคะ แต่เรามองเขาเล็กลงเล็กลงในความรู้สึกของเรา ฮีโร่ของเราคนนั้นจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งก็ต่อเมื่อ ในวันที่ใครบางคน โกยเศษเถ้ากระดูกใส่ผ้าขาวเพื่อไปลอยอังคาร ในวันที่ใครบางคนเก็บเศษกระดูกที่ดีที่สุดเพื่อเก็บไว้บูชาเพื่อคิดถึงคนคนนั้น แปลกใจไหมคะว่าฮีโร่คนนั้นไม่ได้หายไปไหน และยังอยู่ข้างๆเราเสมอจนลมหายใจสุดท้ายของเขาก็ว่าได้ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ แล้ววันนี้ ท่านรู้สึกมากมายแค่ไหนกับคำว่าพ่อของเรา นอกจากพ่อของเราแล้ว เรายังมีพ่อของราช พ่อของคนไทยทั้งแผ่นดิน ท่านทราบไหมคะว่าผู้ชายคนนี้ทำงานหนักขนาดไหน ในอดีต ดิฉันเคยนั่งหน้าโทรทัศน์แล้วไม่เข้าใจว่า แม่จะเปิดทำไมข่าวในพระราชสำนัก เพราะทุกๆวันก็เป็นภาพดินแดงๆอากาศร้อนๆต้นไม้ไม่ค่อยมีเหมือนเดิม แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินไปเดินมา7 วันก็ยังทำแบบเหมือนเดิม ไม่เข้าใจว่าจะให้ดูทำไม ในอดีต ดิฉันเคยนั่งหน้าโทรทัศน์แล้วไม่เข้าใจว่า แม่จะเปิดทำไมข่าวในพระราชสำนัก ทำไม ไม่ชอบนั่งเก้าอี้หลุยในวังทำไมชอบนั่งที่พื้นหินดินทราย
ไม่ใช่แค่เรามาบอกว่าเรารักในหลวง แต่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งที่ท่านได้ทรงกระทำไว้